แม่ย่านางอยู่ข้างหน้านะฮะ ครับ
แม่ย่านางก็มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเราต้อง
ใช่ น่า นับถือ
ต้องมีแม่ย่านาง
ฮะแม่ย่านางนะครับ
อันนี้คือน่านับถือสุดเลย
ใช่
มาแขกว่างสามสี
หนึ่งอันนะครับ อ่ะแม่นางครับผูกตัวเองได้เลยฮะ ผูกตัวเองได้เลยนะครับ
ผูกแบบสวยงามหรือผูกแบบว่าเลื่อนให้มัน
ผูกปกตินะฮะไม่ต้องผูกคอนะครับ
ผูกปกติ
จองจองอันนั้นมันคอหยอง
โอเค มา ขอ10ตำแหน่งนะครับ จัดตัวเองให้ได้อยู่10ตำแหน่งนะครับ แม่นางนั่งอยู่เฉยๆ พี่ทีมงานครับขอจัด10ตำแหน่งฮะมา
แม่ย่านาง
โอเค
มีบทตลอดเลยวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนี่มีบทตลอดเลย
โอเคครับ ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่เหลือที่ไม่ใช่คนสุดท้ายนะครับให้จับคู่นั่งคู่2คน ที่เหลือที่ไม่ใช่คนสุดท้ายนับไปถึง10จับคู่2คนครับ นับกลุ่มตัวเองได้เลย นับได้เลยครับ ได้ไหมครับ1 2 3 4
แม่ย่านางคือเป็นตะกุยแท้เฮา
โอ้ยไม่นักเรือแล้วนี่ศักดิ์สิทธิ์แต่สู่ลำนั้นไม่ได้ดอก
เออ อันไหน เออ
ลำนี่มันไม่ใช่ดังอย่างเดียวเป็นปอบพร้อม เป็นไม่ใช่ดังผสมปอบ
ยกเว้นคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายนั่งคนเดียวนะคนสุดท้ายนั่งคนเดียวนะครับ
เอาว้าวง่ายมาก
เอาแล้ว เธอจะทำอะไรฉันนี้ จับคู่รองสุดท้ายลูก อย่างนี้ก็ได้โอเคครับ หรือจะจับคู่ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่หนึ่งและคนสุดท้ายได้หมดเลยจับคู่ตรงไหนก็ได้ โอเค ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ระเบียบ ระเบียบ คนสุดท้ายของแต่ละแถวคนที่10ลุกขึ้นครับ
คนสุดท้ายของแถว
คนที่10คุณต้องใส่ท่าของคุณแล้วก็พูดชื่อเรือของคุณชื่อเรือก็คือชื่อสัตว์ของคุณ และพูดว่าเรือแรก พูดขึ้นมาอย่างนี้นะ อ่ะลองพูด3 4พูดเรือไปก่อนเรือลูกน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้
บอกให้แข็งแรงแข็งแรง
คน นั่งลงครับ10นั่งลง9ลุกขึ้น9ใครอยู่ตำแหน่งที่9ลุกขึ้น9พูดว่าเตรียมพร้อม นี่นะ9พูดว่าเตรียมพร้อม9 3 4ใส่ท่าไปคิดท่าเองนะ8ลุกขึ้น8ลุกขึ้น8 8ถ้ามี2คนตรงตำแหน่งไหนของตัวเองมี2คนลุกขึ้นเลยนะครับตำแหน่งที่8พูดว่า บรรจุกระสุน อย่างนี้นะ
8นะ
8พูดว่า3 4อย่างนี้เลยนะใส่ท่าเข้าไปเองคิดท่าเองนะ7 7ลุกขึ้น7 7ต้องใช้การเล่าอย่างเดียว7พูดว่าปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก7 3 4ปิ๊ก6ลุกขึ้น6พูดว่า ปัก มันก็ปิ๊กปักไง ปัก6 3 4 5ลุกขึ้น5พูดว่า ปึ้ง5 3 4 5
ถ้ามี2คนนะลูก2คนนะ
4ลุกขึ้น4พูดว่า ปุ้ง ปุ้ง
ปุ้ง
3 4
ปุ้ง นั่งลง
3 3ลุกขึ้น3พูดว่าเล็ง ทำท่าปืนขึ้นมาปืนเอายกปืนขึ้นปืนเล็ง2ลุกขึ้น2 2ต้องใช้การกระโดด ปัง 2ทำงี้2กระโดดแล้วพูดว่า3 4 2อย่างนี้นะ1 1ต้องพูดว่า ยิงเรืออันนี้ชื่อเรืออะไรนะครับ ต้องยิงเรือตรงข้ามยิงเรือช้างพอเพื่อนยิงปุ๊บไอคนที่10พูดเลย เรือช้างคนต่อมาเตรียมพร้อมบรรจุกระสุนปิ๊กปักปุ้งปังยิงเรืออย่างนี้เลยนะ
เราจะสู้กันระหว่างเรือกับเรือ
โอเค จำชื่อตัวเองได้ไหม ใครก็ตามที่อยู่กัน2คนเช่นมีคู่อยู่2คนจับมือกันทำ ปังอย่างนี้นะโอเคนะ
แม่ย่านางมีหน้าที่จำชื่อ
เรือนะ ประมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง พร้อมนะ จำได้ไหม เอาละฮะ พร้อมนะครับ เริ่มที่ เรือนี้ ข้างหลังกระโดดเลย
ยิงเรือทาง
ยิงเรือช้างขึ้นเรือช้างขึ้น เร็ว ท่าดี ลูกน้ำอยู่ไหนลูกน้ำอยู่ไหนเอาก็ยิงต่อต้องเร็วที่สุด ขอท่าใหญ่ๆนะ ดังๆ ขึ้นดิสุดท้ายแล้ว ข้างหลังข้างหลังเร็ว ดังๆ
ขึ้นมา ยิงเรือหมา
ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เรามีกลุ่มหมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะอันนี้กลุ่มอะไร หมา ไอ้นี่คือหมา รอบต่อไปเห็นไหมเราต้องส่งสัญญาณกันเมื่อเราเล่นท่าสดแตะหลังเพื่อนเลยแตะให้เพื่อนทำท่าต่อเราจะเริ่มเก็บคะแนนนะทำให้เร็วที่สุดเขายิงเรือเราปุ๊บไอ้คนหลังต้องพูดเลย เรือกระหังไฟพูดเลยนะเอาให้เร็วที่สุดถ้าต้องมาเสียงต้องดัง พร้อมแล้ว เรือ หมา เหลือแรกเหลือแรกอยู่ไหน
เล่ง ปัง ยิงเรือลูกน้ำ เล่ง
ยิงเรือกลางไฟ
เล่งปัง ยิงเรือ
เร็วได้อีกเร็วได้อีก ระวัง ยิงเรือ5 4 3งูอยู่ไหน งูอยู่ไหน
เยี่ยมุกดาเยี่ยมุกดาเจ้าเรืออย่าง
ได้แล้ว
ปัง ยิงเรือกระต่าย เล่งปัง ยิงเรือกระต่าย
ยิงเรือตัวเอง เรือตัวเองเอ้าขึ้นดิเขายิงตัวเองขึ้น
ยิงเรือตัวเองเลย
ยิงเรือแรก ปังยิงเรือสล็อต
โอ้โห อะไร แล้วคำพูดไปไหนหมดฮะกรีดทำไมเอาก่อนเอาท่าตัวเองก่อน อะไร
เอาต่อ
โอเคปรบมือ มาฮะ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ๆหันหน้าไปเวทีนะครับมา
หันกลับมาเลย